สวัสดีครับผม เจ็บคอครับผม เจ็บ ลงงานดึกๆแล้วก็ เจ็บคอ เหมือนเหมือนหวัดลงคอ ไอแห้งๆครับ เดี๋ยวเอ่อตอนนี้ก็ บ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง เราจะไปซ้ำที่เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อวาน บ้านค้อ งาน เมื่อคืนนี้เป็นงานหมอลำเอ่อเป็นมีหมอลำแล้วก็ รถแห่ตอนบ่ายๆแต่วันนี้มีรถแห่อย่างเดียว เด็กๆ โทรมาบอกว่ามีรถแห่ก็เลยจะลองลองไปลงดูครับ ของก็ ยังไม่ได้เอาลง ผลมาเมื่อคืนยังไงก็อยู่ในสภาพนั้นครับผม เช้านี้ก็ไป ธุระกลับมาแล้วก็มานอนแป๊บหนึ่งตื่นมาก็เตรียมตัวออกครับ เดี๋ยววันนี้ก็ มาลองดูกันครับว่ามันจะเจอปัญหาอะไรอะไรอีก แล้วก็ รายได้ คงจะไม่มีคู่ต่อสู้วันนี้ แต่คนก็จะน้อย คนน่าจะมีอยู่บ้านเดียว แต่เมื่อคืนนี้คนน่าจะมีมาจากบ้านอื่นก็น่าจะมีอยู่ เพราะมันเป็นหมอลำ แต่วันนี้น่าจะมีแค่ บ้านเดียวแหละครับ เพราะว่ามันเป็นรถแห่ แต่ก็ดูว่าเด็กๆจะมีกำลังเล่นขนาดไหน เมื่อคืนนี้ได้ วันนี้ได้สองพันห้า แต่วันนี้ ดูครับว่าจะได้ขนาดไหนพันกว่าบาทก็เอาแล้วครับ ก็ถือว่า ไม่ไม่ ก็ถือว่าแบบเขาไปซ้ำไม่เฉย ไม่ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้เยอะ น่าจะพันกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นลงตลาดนัดไป นะครับผม ถือโอกาสซ่อมสไลเดอร์เพิ่ม เกือบ ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเย็บหู เพื่อไว้ดึงนะครับ ไว้ดึง ไว้ดึงให้มัน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีหูเนี่ย มันไม่มีที่ยึด มันไม่มีที่ยึดดึง มันก็ทำให้เราดึงยาก นะพอละ อ่ะครับ หูดึง หูจับดึง อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไว้ ไว้จับดึงเวลาเรา เวลาเราเก็บนะครับ มันก็จะลด เหมือนเหมือนกับเราดึงได้ถนัดอ่ะมันก็จะทำให้เรา ไม่ค่อยเหนื่อย ทำสามหูนะครับ หูหนึ่งแล้วก็ ตรงกลางหูหนึ่ง มุมสุดหูหนึ่ง เราซื้อมือสองมามันไม่มีนะครับแต่ว่ามันมีรอยอยู่แสดงว่ามันขาดไปนะครับ เรามาทำใหม่ บรรยากาศ วันนี้มาเก็บตก เงียบๆครับ ไม่รู้จะออกหัวออกค่อย <laughs> มีเด็กมารอสี่ห้าคน เอา ถือว่ามานั่งซ่อมของ ได้สัก สองสามร้อยก็ เก็บของ อ่ะครับผม ก็มาดูบรรยากาศเก็บตกครับ นี้เราจะได้ถึง สามร้อยไหม บรรยากาศเก็บตกครับผม นี่ครับมือใหม่ มือใหม่หัดทำสไลเดอร์ ถ้าใครจะทำสไลเดอร์ ก็ดูไว้ก็ได้นะครับเป็นแนวทางครับผม เป็นแนวทางจะได้ ไม่ผิดพลาดหรือว่า จะได้เอาไปปรับปรุงเป็นแนวทาง ครับ จะได้ตัดสินใจว่าจะทำดีไหมหรือว่ายังไง นะครับ เอา ชมกันไปเรื่อยๆครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่ครับ บรรยากาศครับเก็บตกครับผมเก็บตก วันนี้แห่กันหลอนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หมอลำ ตอนแรกก็คิดว่า น่าจะเงียบอยู่แต่ พอเด็กๆเขารู้ว่ามีบ้านลมมาเขาก็ ทยอยออกมาครับผม วันนี้ติดสปอตไลท์แค่ แค่ดวงเดียวนะครับ จะได้เก็บง่ายหน่อย เด้งดึงไม่ได้ขึ้นครับเด้งดึง สองตัวไม่ได้ขึ้นเหนื่อยครับผม เลย เอาบันลม บันลม ขึ้นอย่างเดียวเอาสไลเดอร์ขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวดูที่ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ละถามแม่ค้าหน่อย แม่ค้าวันนี้ได้ได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ ได้เท่าไหร่แล้ว
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเรานับดูดิ
มองไม่เห็นมายืนบังไฟกันหมด
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ เอา เอา วันนี้เป็นอะไรอ่ะวันนี้ แห่แกนหลอนครับผม ประเพณีภาคอีสานนะครับอันนี้คือต้นแกนหลอนนะครับต้นแกนหลอนจะมีเงินมี มีเงินที่เขาบริจาคมาครับ เรามาเก็บตกวันนี้นะครับ ต้นแกนหล่อนนะครับเนี่ย ครับผมก็ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งครับผม ได้เวลาเก็บแล้วครับ เด็กหมดแล้วครับ แต่ว่าข้างนอกเขายัง สนุกสนานกันอยู่ครับรถเครื่องเสียง ไปครับเดี๋ยวสรุปยอดให้ฟังครับ ขับถึงบ้านก่อนเดี๋ยวจะสรุปยอดให้ฟังนะครับ ครับผมก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ อะไรอะ ไป
ห้าหนึ่ง
อะไรยังไม่ถึงเวลากินเลย
กินให้ไปแล้ว ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะเย็นเนี้ย
ถึงบ้านเรียบร้อยครับผมถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มเอาจะเพิ่งกวนกันสิ กวนกันเนี่ยครับ วันนี้เอ่อ ก็ได้ยอด พันเจ็ด เอ่อเริ่มสตาร์ทกี่โมง ประมาณ
ห้าโมง
ห้าโมงครับ ไปเก็บตกครับผมเขาแห่กันหลอน เด็กๆเขาโทรมาบอก ก็เลยไปลองไปเก็บตกดูก็ได้พันเจ็ดครับผม ห้าโมง ก็เลิกกี่ทุ่มไม่รู้แต่ว่าเราใช้เวลาเก็บนานไปหน่อย มันหนักครับผมเอาทั้งสไลเดอร์ ทั้งไอ้ เด้งดึงไปเด้งดึงไปสองตัวมันก็เลย ขนขึ้นรถยากนิดนึง ก็นี่แหละครับ ถ้ามือใหม่คิดจะทำเด้งดึงหรือเอ่อหรือว่า มือใหม่คิดจะทำสไลเดอร์ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมดูเป็นแนวทางครับว่า จะไหวไหมทำสองคนผัวเมียนะครับไม่ได้จ้าง จะไหวหรือเปล่ารายได้รายได้ประมาณเนี้ยอย่างวันนี้มันไม่ใช่เข้างานบุญแต่ว่าเป็นงานแห่กันหลอนเฉยๆได้พันเจ็ด หรือว่าจะเป็นตลาดนัด ก็ผม จะลงยอดให้ดูครับ ก็ลอง ก็ลองเอ่อ ตามดูไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เอาไปตัดสินใจเอาครับว่า จะ จะเอ่อ จะอยากอยากทำสไลเดอร์อยู่ไหมจะทำไหวไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเนี่ยมันยังปวดหลังอยู่ครับได้กินยา กินยามาสองสามวันละแล้วก็นอนดึก นอนดึกด้วยแล้วก็เจ็บคอ เพราะว่าปกติไม่ค่อยนอนดึกสี่ทุ่มนี่ก็หลับแล้ว ยอดเอ่อยอดรวมนะครับ
หก หกครั้ง
ยอดรวมที่เรา ที่เราเอามาจากวันพฤหัสที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ลงทุกวันนะ เอ่อลงแค่หกคาบเนาะ หกคาบ ยอดรวมเนี่ยแฟนเขาเอามาให้ดูหนึ่งหมื่น หกพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทครับผม ไม่เห็นไม่เห็น
มันสะท้อน
แฟน มันสะท้อน แฟนเขาลองรวมให้ดูนะครับ หกวัน ก็ถ้าเกิดลบลบยอดที่ ยอดหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่ซื้อมา เหลือเท่าไหร่
เขาเขาลบหกหมื่นแปดพันด้วยซ้ำ
เออ
ก็เหลือห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เหลือทุนอยู่ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับที่เราจะได้ทุนคืน ถ้าถ้าผมผมคิดว่าถ้า จากนี้ไปจนถึงเข้าพรรษาเนี่ย ถ้ามีงาน ถ้ามีงานเอ่อป่าปลายมาแล้วก็ลงตลาดนัดบ้างเนี่ยผมว่า ห้าหมื่นนี้น่าจะได้คืน คิดว่านะครับแต่ว่าก็ปวดหลังเหมือนกันนี่ยังปวดหลังอยู่เลยครับกินยาแก้ปวด เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เมา
ใครจับ
เมาบุหรี่ฮะ
ใครจับ
ใครจับ แล้วก็เหม็นน้ำมันเบนซินด้วย แล้วก็ไออะไรนะแว็กซี่ แว็กซี่นี่ก็เหม็นนะครับแว็กซี่ที่เราฉีด
เมาเลยอะตัวนั้นอะ
ที่เราฉีดไอ ให้เด็กสไลด์ลงมากันไม่ให้เด็กมันเอ่อ
ยาขัดมันเนี่ย
ไม่ให้มันเหนียวให้เด็กมันลื่นลื่นลื่น
ไอตัวเนี้ยที่เขาเมา
เมานะครับตัวนั้นนะถ้าใครแพ้ก็ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูก่อนนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ต้องฉีดไม่งั้นนะเด็กเด็กสไลด์ลงมาเขาจะเจ็บ
เลยอะ
มันจะไม่ลื่นเขาจะเจ็บเจ็บ
ทะเลาะ
ตัวเขามันจะถลอก ก็ลองลองตามดูครับผมจะเก็บปัญหาจะเอาปัญหา เอารายได้ เอาข้อเสียอะไรมาคุยมาบอกนะครับผมก็ถ้ามือใหม่ก็ลองกดติดตามดูนะครับผม ตามกันยาวๆครับ เดี๋ยวจะ มีอะไรก็จะมามาลงให้ดูนะครับผมคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับ จะยาวเกินไปละ สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับผมก็จะถ่ายทำมาให้ดูนะครับสวัสดีครับมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะครับคอมเมนต์มาคุยกันครับผมสอบถามกันได้ครับผมก็มือใหม่นะ แบบว่ามือใหม่ทำให้มือใหม่ดูว่าจะตัดสินใจยังไงตัดสินใจทำหรือไม่ทำก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมเป็นหนูทดลองยาให้ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ